เอาสวัสดีครับวันนี้พามาดูช่างสี วางเครื่องใหม่ เอาให้ดูไกลๆก่อน ถ้าดูไกลๆทุกคนคิดว่าเครื่องอะไร หลายคนก็จะบอกคูโบต้านะ แต่มันก็เหมือนคูโบต้าจริงๆอ๋อ คนจีนนี่มึนมากเลยนะ ดูดิก๊อปมาจนเสมือนทุกอย่างเลย ก๊อปมาเอาจนแบบว่าดูไม่ออก ถ้าติดโลโก้ตัวเคเข้าไปนี่ พี่ครูชัดๆเลย G หนึ่งห้าห้าพัท ร้อยห้าสิบห้าแรง เอาไปยัง มันหอดร้อยห้าสิบห้าแรงอีหลีดินี่ เอา มันเลี้ยงแบบไหนวะ
ของคูโบต้าไทยกับนี้
เฮ้ยขันคูโบต้าไทยมันก็เครื่องเราต้องหกเจ็ดหมื่นผุนแล้วนี่
ตัวนี้มันเล่นสีซ่าที่เอา แต่ว่าร้อยตัวเลยสวย
โอ้เนี่ย
แม่นถ้าว่าถ้าร้อยตัวมัน
โอ้อืด แต่ว่าขันในร้อยแล้วก็ของเขา
แม่น
ขันเปรียบขันเปรียบเป็นรถก็เป็นรถอีซูซูตัวนี้ แต่ว่าขันแรงบิดแรงต้นดีก็เป็นรถโตโยต้า เออเครื่องหนึ่งจุดเก้าเครื่องหนึ่งจุดเก้า เอาไปไงร้อยห้าสิบห้าแรงมามันวัดจากหยังบัดร้อยรถร้อยสิบห้าเขาคือสี่สูบพุ่น
บ่รู้เลย
มันวัดจากหยังวะ
มัน มาเฮ็ดขึ้นมาอีกสิบสี่เห็นบ่
อ่า
อันนี้อันนี้มันบ่สิบสี่หรอมันหาหาเลย
ไม่ ยี่ห้อยังเลยนี่ โกลเด้นบอล
โอ้ได้โบ
โกลเด้นบอล โอ้คือเฮ็ดเลียนแบบกันนี่คือเถอะ
ได้มัดเนาะ
แต่ว่ามันรูปลักษณ์รูปหยังคือกันหมดนะ
เดี๋ยวตัวนี้
นี่อีกตัวหนึ่ง
บ่อันนี้อันนี้อันนี้ไทยว่ามันไทย
อันนี้พี่คู่ป่ะนี่
กู
อ๋อนี่คู่ตัวนี้
กูกูกู
มีคู่ตัวแรงตัวนี้
นี่นี่นี่คู่สิบห้า ห้าห้า
โอ้หนึ่งหาหาคือกัน
นั่น
โอ้ตัวนี้หกเจ็ดหมื่นผลนี่นี่พี่คู่ตัวนี้
ไอไอตัวนี้มันเฮ็ดใส่รุ่นเก่า
อ๋อแต่
ใส่รุ่นที่สี่
เออแต่ว่าเป็นต้องเป็นทางหนึ่งหาหาแต่เป็นหนาหนึ่งสิบสี่ อันนี้พี่ครูอันนี้คนละเครื่องนะไม่ใช่เครื่องคันนี้นะอันนี้ของโรงไฟฟ้าเขามาซ่อม ลูกน้องเอาน้ำเติมเอาน้ำเติมใส่ถังน้ำมัน นี่เอาน้ำจะเติมน้ำแต่ไปเติมใส่ถังน้ำมัน ก็เลยสตาร์ทไม่ติดทำไมพระยสีซ่อม น่าจะเป็นเครื่องโม่ปูนหรือมั้งนี่ฮะ รถอันรถปูนเดี๋ยวพี่
ไอ้ตัวตีนะ ตีใจนะไอ้ตีตีขัดมันนะ
อ๋อโอ้เครื่องขัดมัน อันที่พี่ไปบอกสองหัวน่ะนะ
นั่น
ที่คนนั่งขับมันดิ
ดึงไปก็มันเออคนนั่งขับ
มันมีแบบหนึ่งคนนั่งขับดิ
แม่นแม่นตัวนี้คนนั่งขับ
เออ
ไอ้ที่ว่าเขา ไอ้เพื่อนปูนจะกวดทำความสะอาดมาต้องปูนห้อยมาห้อยเหรอเขา
เนี่ย เออละคัดนะ
อัน
คนนั่งขัดโนคนนั่งขับได้
แม่น แม่น
เอาพอยังไม่ได้ใส่คาดอยู่ติ ไม่ได้ใส่อยู่ติ
ของท่านนี่
บอไม่ได้ใส่อยู่ติ
ใช่จ้ะ
บอขับเป็นเครื่องคูปตาได้ใส่คาดอยู่ติ
ใช่
เอาใส่เสือนะ โอ้ เอาจานกงจานกดมันอยู่นี่ติพะนี่ตินี่ติมันติดอยู่กับจานตัวนี้ติ โอ
แม่
้ เอาง่ายๆมันก็ซ้ำเครื่องรถนี่ตัวนี้ไหม
คือกันแต่ว่าตัวนี้มันมันยังไงมันจะแห้ง
อื
เขาลูกเลย
ม นี่จะไปกึ่งเผามา
เออมันจะไปลากรถหกว่าเวลาหกว่าติดนี่แหละนี่มันดึงขึ้น
มี รถเนี่ยเงินมาสั่งครับแต่ อันนี้ตีไปเอาเนี่ยเอาลองตีราคาของดู เครื่องคูโบต้าเครื่องนี้จากบาทเนี่ยเพื่อนจากหมื่นเนี่ย สามหมื่น เราไปดัดแปลงกันดีดิ
มันจะจากนี้ก็จะเขาตาบ่บ่ถึงสาม
ฮะ
บ่ถึงสาม
มาถึงสามอย่างบอกสู้ฟังกันดู
เปลี่ยนเกียร์กับตัวนี้สูสี
สามหมื่น
สามสองหมื่นกว่าเกือบสาม
ก็เป็นหกก็เป็นเกือบหกแล้ว
แม่น
ไม่ เฉพาะเขาขายว่ามันถึกๆแล้วไม่รู้มู่นี่ไหม
ผมขายไปแปดหมื่นห้ามันสองสูบเนาะ แพง
เอาแสดงว่าขันรถเขาขายที่หาหมื่นถือว่าได้ถือตัวกันมูแลนได้
แม่น
เอา
แต่ว่าเครื่องมันมันเครื่องมันบ่จังซี่ตัวจังซี่
เออเครื่องมันพอไหม คงคงมันก็ที่ดีดิเนี่ยนะป้าพญารถมูนี่คือแพงกันเถอะ มันซ้ำตีไปแล้วคันนี้
เอา
เช็ดซับแล้วมันสิบ่ซ้ำรถร้อยสิบห้าคันหนึ่ง
เขาเสียเราเคยไปเฮาไปส่งร้อยสิบมันบ่
แงน
เขาซื้อไปแปดหมื่นมันบ่
เออ
เจ้าของเขาบอกว่าโอ้ยถูกดีผมรีบซื้อพอเขาลงผมรีบไปเอาเลย
กันแล้วใครก็ซื้อรถอัน
บัดนี้ผมผมไม่กล้าขับมา
อันนี้ตัว ร้อยสิบไหมอีซูร้อยสิบไหม
แหมนผมเอาไปส่งเขาแหมอยู่
เออ
บัดนี้เขาว่า ไอ้ เขาว่าไอ้เฮียผ่านมาตรงนั้นไหมเห็นไหมที่รถจอดที่ไปวิ่งมันอีแตนน่ะ ของผมตกไปสองแสนกว่าแต่ว่าแต่ละคันนะ
ไม่ <laughs> อันนี้อันนี้ดำว่าได้ทำได้นี่
แต่ละคันนะ บอดับบอดับ
มี
เพราะว่าติดคิวยาวอย่างนั้นเขาบอกติดคิวยาวของผมคันละสองแสน
เอาไปกระซีมเล็กหนาซีงตัวนี้ไหม โอ้ยตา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 ยไม่เอาเกียร์ฝากเอาเกียร์ฝากมาเห็นยังนี่
เดี๋ยวออกวัว
โอ้พะเนี่ยขายเกียร์เขา
แม่น
โอ้เกียร์ฮิโน่ตัวนี้เฮดโอตัวนี้
แม่น
หาเกียร์
บนไม่ใช่โอเจ็ดสี่บ่บ่แม่น
เฮดโอ
ไอ้เพิ่น แบบ
เกียร์ซูเปอร์เซียไหม
บ่
เอฟซีซูเปอร์เซียไหม
เออแม่นถูกต้องแบบของพ่อมันมา
เออ ดับเบิลยูโอ ซี ดี ไหม
แม่นแบบของพ่อมันมา
เออ
กับของไอ้นั่นวัสดุ
เอ
รับรองว่าเขาขางมึงไปเดียวมึง้ขาดแท้
ยขาดดีๆเดี๋ยวพ่อขังที่เหลือตี
มันว่าขาดจะซื้อไหมมาอยากได้แรงเนาะ
โอ้ตาย
นั่นเกียร์เก้ามันน้อยสิบสองอาร์นี่น่ะ
เออโอ้เนี่ยเนี่ยเกียร์เก้าเพิ่นน่ะ
นี่แต่สมัย เออแต่สมัยใดล่ะสิบสองอาร์
ไม่
เคยได้ยินซื้อเห็นรถเทียบป่ะ
เกียร์เก้า เกียร์กลางเกียร์คือยังหัวเงา
มันสิบสองอาร์ในรถตู้ไหม
รถเดินวัดดีอ่ะ
สิบสองอาร์ไหม
ไม่เคยได้ยิน
ฮะ
รถนี่อย่างบัตรทิพสองอาอย่าง
โตโยต้าสิบสองอาร์ไหม
ไม่เคยได้ยินหรอกเกิดบ่ทัน
เดี๋ยวไปทำ
เขาเลยยุกแล้ว สีใช้ไดสตาร์ทเขาน้ำติดเห็นมีไดสตาร์ท
ใช่ตัว
เอาใส่ไฟวินมาดิ โอ้นี่โอ
นั่นดิ
้ เครื่องอันนี้มันเป็นเสียงเลยพญาสตาร์ทเดี๋ยวฟังหน่อย มันเสียงดีป่ะ
คือกันเสียงคือกัน
เสียบังดูพญาสตาร์ทติดป่ะเดี๋ยวนี้
มันติดบ่
บังก็ดูใส่คือว่าซื้อมาสามหมื่นหมุนนี่บังก็ดู เออเอาลองมันก็ดูเออ อยากได้ยินด้วยกันแต่มันเป็นเด้ คู่ปตามันคือเลียนแบบคู่ปตาเขาบ่จับลิขสิทธิ์มันติพญา
มันหมุนผิดบ่วะ หมุนผิดบ่วะฮะ
เขาบ่จับลิขสิทธิ์กันติ
ให้ไปจับกินนั่นน่ะ
เออแม่นอยู่
มึงอยากตายแบบแมวมึง
แม่นอยู่ไผสิไปจับจีนคือว่า
มึงลองมึงมันเป่งน้ำทับคอมึงที่ยิงแล้วก็
แม่นอยู่ คือว่าล่ะไผสิไปจับจีน
จับมึงเบื่อ เห็นว่ามันยึดอำนาจแต่ละข้ามมันหรอก
เอาไปบ่ฟังแน่นบัดนี้มันไปเลียนแบบรถเบนซ์รถหยังยุโรปเขาคือบ่จับลิขสิทธิ์มันเอ็มจอกเอ็มจีคือมันคือเบนซ์สิ
จับก็ได้ จับก็ได้
เอ้ย จับน็อตไปแล้วเนี่ย เอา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 
โอ้
ว้ายแข็งอยู่เด้อรถใหม่ๆ เอาสมาธิติดบัดนี้เอาอยากฟังเสียง
เครื่องสีเหลือง เยอะ
พี่นี่เต้นเหมือนโตเลยเฮ็ดบาปแล้วครับเอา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  มา เฮ้ย เสียงท่อเทิมดินี่
นะ
เอาท่อออกเด้
ว่า
เอาที่ดังดีแท้ โอ้ อ๋อ อ๋อ แน่นอนเหรอวะ โอ้ยราคาเครื่องตัวเครื่องเลยเหรอ เอาไปยังผมไปซื้อเครื่องมุ่นนี่มาใส่ถังลมเฮี้ยนกันเลยตัวนี้
ได้ละเพราะว่า ใส่ลูกเตียว
เออหมายถึงว่าเขาดึงเอา
บ่ใส่ลูกเตียว
แบบเดียววะ การหมายถึงว่าตอนสตาร์ทมันยันสายพานลง
แม่น
เวลาเขาสีใส่งานเขาดึงเร่ง
ดึงสเต
เออฮะ บอกเขาไปลูกลอกดึงดึงเอาไว้ดิ
ใส่ตัวใส่ตัวเต ใส่ตัวเต
ตัวตีอะไรเชื่อมใส่คือยังเขาออกตัวรถไถนี่แหละ
เออนั่น แม่น
โอ้ สามหมื่นพอซื้อนี่นี่อยู่ใส่เพิ่นไปซื้อมาจากไหนนี่
โอ้ยใส่กระเบื้อง
เต้
น้องเปียน
เอาของเปลี่ยนเด้นี่ของใหม่ดินี่
ของไม่ล่ะอยู่น้องเปียน
เต้
เคยไปซื้ออยู่อยู่ไอ้จะเข้าน้องแปนเราเพราะว่ามันโค้งมันมาโค้งอยู่น้องแปนโค้งโค้งตลาดมา
อืม อืม
ทางหนึ่งลงไปพุ่นมา ทางหนึ่งไปพี่มา ผม
วันนี้ผมถามเนี่ยบัดนี้ เครื่องอันนี้กับเครื่องอันสี่สูบอันอยู่บ้านนั่นเจ็ดสิบห้าแรงอันที่ว่าใส่ไมโครอันนี้มันแห้งดีกว่ากัน
แต่ กระบอกลูกมันคนละอย่างเนาะใส่งานคนละอย่าง
อันนั้นมันอึดกว่า
ถ้าตัวนั้นถ้าลงไปซ้ายไปมันจะเต้น ลงไปให้น้ำจะฟรีอันนี้มันจะ
มันรอบจัด
มันจะไปมันจะมี
อันนี้มันพอดี
พอดี
รอบไอ้เขาเรียกว่าแห้งทอกหลายมูนี่
เนี่ย
ในรอบต่ำแต่พวกนั้นแรงบิดหลายก็เลยเห็นเป็นตะกุย เห็นปะแห้งบิดหลาย
ของ ของเวสีลงคู่นี่สิบสิบสี่
อืม
ไปแก้ไม่ที่ไม่ใช่ระดับนี้
ไปเสย
ไป
บ้าอันนี้ใช้สโลว์ป่ะนี่
บ่
ไม่
จะมีออกไปจะมีออกไป
เกียร์เดิมดิบๆเนี่ย
แล้วคอยเกียร์ไง
โอ้นี่เกียร์อันนี้
บ่บ่มีอยู่
อันนี้ เอช โอ นี่ใหญ่แล้วป่ะนี่
ไงครับ
ป้าด
ขับก็เลยชิบหายมันยังเกียร์จน
เพราะแต่ว่ามักเสียงว่ะเสียงทอโอ้ต่อทอใช่แล้วมันเลยเป็นเสียงนี่เนาะ ปัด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 เป็นตะเลียนดีใช่ปะ
เขาทอดมาใส่ตัว
ทอบักเสียบๆมันนะ
บัว ปะไทยไหม
อันนั้นละ
บัวเสียบดิปะไทยดังปังปัง
มอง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 แล้วนี่รถบ้านรถบ้านโคกบ้านโคกสีบ้านโคกกลางบ้านพ่อใหญ่นั่นแหละเลียนกายหน้าบ้านผมหูแตกหมดรถ
รถมัน มันมัน
ก็ไม่ได้สูตรทอมาเลย
รถบ้านหัวนาคำ
เออบ้านหัวนะครับ
ไอ้สูตรท่อนี่ไอ้มาจาก ไอ้ปะไทยนี่มันอยู่ของบ้านหนองลม
อังกอร์ดิ
ดังดี
ทีมงานอังกอร์ไปไหนแล้วเฮ้ยไม่เคยเห็น ทีมงานอังกอร์ รถขนฝุ่นไหมอังกอร์ไหม
โอ้เดี๋ยวนี้ละจังน้อยละ คำทอคำปั้น
สุดยอดสุดยอด เนี่ยดัดแปลงขึ้นมาใหม่เลยปกติเครื่องเอียงเครื่องมันน้อยๆนึงสิ
แม่นเครื่อง
แปดสิบห้าแรงสิ
ตัวนี้คันใส่เกียร์ตัวนี้ใส่เก้าห้าก็ได้ ไปได้คือกัน
เอ๊ะผมเงินนะว่าคนเป็นอย่างขึ้นมักรถอันนี้มันบ่เสียภาษีติฮะ
มันบ่แม่นนี่ครับเกษตรกรเนี่ย
ก็รู้แล้วมันบ่เสียภาษี
เพราะว่า มันบ่เสียภาษีอยู่ถ้าอยู่อุดรธานีนี่ถ้าเอาใส่อ้อยใส่มันไปมันค่อยพิจารณาพิเศษเลยเขาจะลงก่อน
โอ้เขาให้เขาเลย
สั่งแล้วไปเลยไปลงเลยสั่งแล้วไปลงเลยถ้ามุ่งที่สองคืนสามคืน
เออเขาก่อนเลย เออเดี๋ยวนอนเฝ้านี่บอกหลงนี่
อันเถ่าแก่อยู่อุดรนี่มันเขาจะไปเอาหมูนี่ไว้เป็นสิบสิบ
ถอยถอย
เอามาจากไอ้มาจากร้านมาลงแล้วก็เอามาใส่นี่เขาไล่คนกันไปขาย
อ่า เออกองทัพหมด
เนี่ยตรง
เพราะมันบ่ได้ท่า
ไม่ได้ขาย
เออดีเนาะ
ถ้าเป็นรถจังรถสีเขาเนี่ยจังนั่นเขาจะรถสีเขาพอเขาซื้อนะเขาซื้อไปอุดร จะได้ยังซื้อ เพราะว่าผัวกับเมียไปตัดอ้อยมาตัดมือนึงก็ได้รถหนึ่งมาคำพอดี
เออในรถหนึ่ง
น้ำแรงไปขาย
เอาไปขายกันได้เทเลย
บ่ได้ไปถามบ่ได้ไปรอมันเป็นรถที่แตนขนม้หัวแท้ที่แกรอครับ
โอ นี่นี่นี่ผมพามาดูรถพระยศรีอีกคันหนึ่งนี่ทำไมผมว่ารถพวกนี้มันแรงกว่านะเนี่ย เนี่ยรถคันรถคันนี้ก็เป็นรถเกษตรกรเหมือนกันแต่เป็นเครื่องสี่สูบ สี่สูบทำไมคนไม่ซื้อรถสี่สูบไหม ทำไมต้องซื้อรถสูบเดียวมันมีเสน่ห์บ่หรือยังไง นี่ เนี่ยเป็นช่วงล่างหกล้อเลยนะ F เลย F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  เลยนี่ เครื่อง อี ซู C C H G นี่นี่ก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันปกติเป็นรถสีข้าว ตู้สีแกขายไปแล้ว แกเอาไว้วิ่งข้าววิ่งนี่แหละ มันประหยัดน้ำมันติพะเยก็เฮ็ดจังซี่นี่คำถามเลย เนี่ยล่ะคันเฮ็ดจังซี่มันประหยัดน้ำมันติหรือว่ามันบ่ได้เสียภาษี นี่แหละรถตัวนี้แหละ รถ โอ้นี่คันแรกตินี่ โอ้ เอฟหน้าเอฟหลัง บัด
ขาแข่งทีบา
บัดนี้เอาคันผมบอกเรื่องกฎหมายเนาะ ถ้าเกิดเขามีรถหกล้อนี่เป็นแบบรถหกล้อนี่ล่ะเลียนอ้อยเลียนหยังเขาแจ้งว่าเจ็ดเก้าไปบ่ได้แต่ปีละเที่ยเขาไปเรียน
ผมไปถามแล้วไปเขาขนส่งว่าที่ไปเสียเป็นนิจันเนี่ยที่เสียปีภาษีเท่าไหร่
อืม อ่า
เขาว่าต้องไปหากลุ่มมา
โอ้ไปหากลุ่มมา
หากลุ่มมาตั้งคือจังหวัดเอ็ดแต่ก่อนต่ออีแตนมันวะ
โอ้เป็นกลุ่มของเขา
แม่นแปดเลี้ยวเขาให้ได้ดิแปดเลี้ยวที่ว่ารถแบบนี้แปดเลี้ยวเยอะดิแจ้เขา
โอ้
ต้องเป็นกลุ่มเขาบอกว่าไป
ให้ไปตั้งกลุ่มให้มันได้หลายๆคันซะก่อนจะมาเฮ็ด
แม่นเขามันต้องมีผู้พาน้ำเม็ดแบบปิงคิวอะแต่ก่อน
เออ
ระดับเศรษฐีพาน้ำอันนี้หมออยู่พาเนาะ
เออบ่มีผู้พาเฮ็ด
แต่ว่าผมว่าประเทศไทยก็น่าที่อีแตนต้องเสียภาษีน้ำกันปีละร้อยห้าสิบสองร้อยผมว่าได้เงินบ่หน่อยล้านนี่
ได้มันหลายไหม
มันหลาย
แต่บ่มีผู้เสียดอกมันอยู่ในไหนาไผสิไปจับ
ก็เสียคือกัน
ฮะ
ก็เสียเขาก็จะอีแตนทุกคันเขาก็อยากให้มีทะเบียนคือกัน
เอาสิไปตีเลขแค่หม่องใดผมถามเลย
เอา บ่แม่นก็
เลขเครื่องบ่
มันเขาบ่ตีเลขหรอกเพราะว่าเขาเบอร์นี่รถคันนี้เขาจะถ่ายรูปเขาเลยจังเลยตะวันเขาจะเอาป้ายทะเบียนมาให้
อื
ป้ายต่ออีแตน
ม เออต่ออีแตนอ๋อเป็นต่อเออเป็นกลุ่มแล้วก็ให้ไปเป็นป้ายเขาเลย
แม่น แม่นคือยัง้
โอ
รถไถนาเนี่ยกว่าไถนาเขาผู้ประตาเขาได้มาให้ประกันมา
ฮะ
น้ำพาขวบมาอย่างนั้นสบายมา
อืม
เป็นจัง
ดีที่เนาะแต่มูนี่เรียนไปรถนี่ มันมีสิ
คนมองภาพพอว่าเห็นนี่แตนมาจะจอกว่าแม่นี่ครับรถเศรษฐีนี่แต่นี่จะเศรษฐีนี่
แล้ว ว่าผมถามเนี่ยเขาด้านถึกจับบ่นี่
บ่ขันคนขับไม่ไปขี่บ่บ่
อะใบขับขี่ได้ใส่อยู่ติ
ใช่
อันส่วนบุคคลเนี่ย
แม่น
โอ้
ขันมีใบขี่บ่เป็นหยัง
เกษตรกรชาวนาเป็นถึงว่าเจ้าสิเป็นเกษตร
แม่น บ่มีบ่มีข้อหาว่าเอารถนี่มาขึ้นถนนบ่ได้บ่ได้
อ๋อมันเป็นรถเกษตรกร
เป็นรถเกษตรกร
เอาบัดนี้เขากำหนดแรงมาอยู่บ่แม่นติ
บ่ครับ
เกษตรกร
บ่กำหนดบุรีรัมย์นี่มีแต่เครื่องรถยนต์
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
แกมันไปขายไล่กันรวยรวยอยู่ยามเช้ายามแลง
ไม่ เห็นอยู่เห็นอยู่
เออบุรีรัมย์
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเป็นสิบล้อเฮ็ดเป็นหกล้อเฮ็ดเป็นแปดล้อ
หกล้อแล่นเยอะเต็ม
เอ้ ยเขาเจ้าเฮ็ดขาเข็ดเนี่ยสิ
เดี๋ยวบุรีรัมย์แถวนั้นเฮ็ดรถดำไหมเตรียมมา
เออเฮ็ดคันใหญ่ๆนั่น
แม่นผมว่าดำ
ไปหอดเขาเจ้าบ่ได้งอนหมูเทดำเลยเขาเจ้าเทเอาเองรถหมู่นั่น
เมื่อตอนเขาลงโทรศัพท์เขาไล่กดเงินแต่งงามๆนี่จะรถเศรษฐีทั้งนั้นแต่งไปหมดแล้วเห็นเนาะเงินเยอะ
เออ อืม มันเงินหลายเพิ่นเดี๋ยวสิเฮ็ดเอารถหมู่นี้มาแต่งโชว์ภาคกลางหมู่นั่นเด้เนาะเขาเจ้าเฮ็ดไหมภาคกลางไหม
เงิน แม่น แม่น
เฮ็ดอันเป็นหัวหมอบๆต่ำๆไหม
แม่นเห็นเรื่อง
เออเฮ็ดดีเด้เนาะหมู่นั่นเนาะ เออดีดี
แต่ว่าฉันจะที่ดีต้องเอาคัสซีรถเพื่อ
ถังลมผมมันบ่ได้ใส่เทียผมก็สิไปซื้อนี่แหละมาใส่ไปให้มันจบๆไปซะอยู่เฮียนอันที่มันสม
รถต้นนี้
เออ
เอานี่มาใส่ใส่
เอานี่ใส่เนาะสามหมื่นตุ่มเดียว
คันเปิดล้มเหมือนมันอย่างไรคือเอา
เอาผมถามเนี่ยคันน้องไปซื้อสามหมื่นก็ได้ถังลมใหม่เด้บัดนี้
โอ้ ผมบ่
มูสีฟ้าสองร้อยลิตร
บ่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  กันสองหมื่นน้อยนึงแล้วไปซื้อ
สามหมื่นแม่บ่น้อยที่สามหมื่น
เนาะ
สองร้อยลิตรเลยดิสองร้อยห้าสิบลิตรพุ่นนี่
ตัวกันห้องเดียว
บ่อันหมู่เขาลงขายในเพจเต็มอยู่
เนี่ยแล้วเนาะใด ใดไอ้ไอ้ตัวนี้มันโอ้ยมันก็เราเรียกว่าก็ลองเอาไปสู้ดูที่นั่นได้วะ
เอานี่ไปติดได้สิบานปลายเนาะนี่ล่ะคันคนหัวดัดแปลงพี่น้องเอ้ยมันมีแต่แนวเสียเงิน คันมันบ่หัวดัดแปลงซื้อของเขามาซะแล้วก็ใส่ลงไปแล้วเป็นจักปีจักปี เอ๊ะมันแค่คือกันนะแต่ว่าเนาะมันเนี่ยคือกันครับ เนี่ยเขาบ่จับลิขสิทธิ์มันจับบ่ได้คือว่าแหละ
จับไม่ได้จับกินผู้ใด
กองเกลือหมู่นี่อะไรใส่ตรงคู่บ่ตาได้เบิดดินี่
แม่นก็อะไรผู้ปตาตัวเดียว
มี เห็นมาขายญี่ปุ่นค่ะกินนะ
เอาไอ้เสียทอบเห็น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 ฮิโน่ไป
นี่โน่อย่างอีก
เปลี่ยนเครื่องฮิโน่ไป ของกินมันกรอบใจรถปูนเนี่ยรถโม่ปูน
เออ
เห็นไป
เขากอบเครื่องฮิโน่ใส่
แม่น
มี
แต่มันแห้งหรอกจ้ะ ไปสู่เขาบ่ได้คาดกับบ่เห็นคาดทางไหนซ้ำรถนั่นไอ้นั่นน่ะซ้ำรถนั่นเขาเอิ้นนั่นแหละไอ้ ที่รับซุมือเนี่ย คาดลูกยางคาดบ่เห็นเลยย่อยอยู่นอกซี่เขาทางในลูกกระเดื่องอยู่
โอ้เขาเอาไว้ทางในเขาหมู่นั่นล่ะหมู่เฮ็ดยาก
แม่น ลูกกระเดื่องอยู่นอก ก็เข้าใจรถโม่เนี่ยมันบ่เสียจักเสียเนี่ยมันแหละเนี่ยนะในโรงงาน
ในโรงงานนั่นไฟฟ้า
แม่นมันเฮ็ดดี
มันเอากระบอกคาดนี่ไว้ทางในหัวหมูพุ่น
แม่น แม่น
คือจังกันแหละกับรถบักกันเดียบวันนั่นที่ผมซ่อม
เคยไปเคยไปเป็นสองเที่ยเขาปัน กับ อย่าง
เขาปั่นออกดาเกียร์เลย ออกดาเกียร์เลยบ่ได้ไม่แปะมันเป็นอยู่ในเกียร์เลยแม่นติ
บ่ บ่บ่เป็นมันเป็นหัวหมูกันเพราะว่ามันเป็นเครื่องฮิโน่เด้
โอ้ หุย
กอบเครื่องฮิโน่เด้
ฮิโน่ดัดแปลงไปไปลอกแบบ
แม่นเขาหลอกแบบคืออย่างนั้นบักกันบักปากยางซื้อมา
เออเออ
ที่เครื่อง เครื่องเรื่องแห้งนี่มัดอยู่หั่น
เออ
สู้เขาบ่ได้
สุดยอดว่ะ
ทีนี่คันนี้แห้งบักคักลงลงเรื่อยๆนี่ ลงเอาโม่ลงไปนี่ประมาณขึ้นนี่เวลาขึ้นนี่ซ้ำไปว่าปลายไม้มันขึ้นก้อยก้อยก้อย
แม่นอยู่รถจีนบ่ต้องห่วงดอกเพราะเฟืองท้ายมันเป็นไอ้นี่เด้เป็นเฟืองจักรยานสามตัวที่ทางขางเผาขางมันน่ะ
แต่เขามา นี่แม่เขามาย่างกับบ้านดงเตียนนั่นน่ะ ไอ้มันว่าโอ้ยอาจารย์สิบ่ออกมาเราคู่ถูกแบง โอ้ยสู่จีนไว้ดอกว่าตักใส่กันนี่ดินจันนี่เขามาสู้เนี่ยย่างหนีซื้อ
นี่ละนี่ละรถรถญี่ปุ่นถอนตัวจากประเทศไทยออกไปคนตกงานอยู่นั่น รถจีนตีตลาดเห็นป่ะซูซูกิแน่นั่นนี่แน่ออกไปบักหลายอย่างล่ะ ญี่ปุ่น
ไปเบิ่งมันขุดที่ไหนดินมันดานนี่ดึงขึ้นพัว
รถจีนน่ะ
เออนี่
เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อ่ะ
บอกบอกซันนี่นี่นะ
โอ้ซันนี่
ซันนี่ เนี่ยอยู่นี่
อื
มาอย่างอีกเบิด
เดี๋ยวละ โอ้มาอีกแล้วโอเค
อยู่อยู่ในบ่อขยะนี่ ดินมันจัน
จากจากจะแรงซันนี่จากแรง
มันบ่มัน
สองหนึ่งศูนย์สองหนึ่งห้า
สองร้อยบ่วะ
สองห้าสองหนึ่งห้า สองไหม โอ้ยรถพ่วงตัวนี่ มาหาพ่อใหญ่อีกแล้วอ่าโอเคครับ รับงานดีครับ